วันนี้คุณแม่พาเด็กๆมาทำอะไรนะ และแล้วนะคะ เด็กๆก็ขอมาปล่อยพลังกันที่ Harborland Seaconbangkae ไปเลยค่ะ เต็มตัวกันเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะปล่อยพลังกันแล้วนะ Let's go หน้าที่นี้นะคะ บอกได้เลยว่าตามเด็กแทบไม่ทัน พอนี่เลยค่ะ ปล่อยพลังกันเต็มที่ เด็ก4คนนะคะ เราก็วิ่งตามเหนื่อยไป และเราพี่กอย่ากับพี่พอสนะคะ เขาก็มาลองสไลเดอร์ตัวนี้เลยภูเขาไฟนะคะ พี่กอย่ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพี่พอสกันนะคะ ปีนขึ้นไปแล้วนะคะ สวนสนุกที่ Harborland เขาจะแบ่งเป็นโซน โซนเด็กเล็กและก็เด็กโตนะคะ อันนี้เป็นเด็กโตเล่นได้เลย พี่พอสก็บอกว่าเสียวจังเลยแม่ แล้วเราก็ไปเล่นอย่างอื่นกัน มีที่เล่นมากมายเลยนะคะ นี่เด็กๆก็ ปะวิ่งตามแทบไม่ทัน อันนี้จะเป็นจุดโปรดของเด็กๆเลย เราต้องลากอุปกรณ์ของตัวเองขึ้นไป เสร็จแล้วนะ เราก็นั่งลงมา แล้วก็จะวูบแบบนี้
เป็นไงสนุกปะ เนี่ยเข้าใจ
เด็กๆชอบ เล่นกันอยู่หลายรอบ ผู้ใหญ่ก็เหนื่อยนะคะ ที่คอยวิ่งตาม
มาเลย
แต่ก็ต้องยอมทำใจนะคะ พามาแล้ว ก็เล่นให้สนุกไปเลยสิ มาอีกแล้วนะคะ นี่ มันฟินเวอร์ โซนนี้จะเป็นโซนที่เด็กๆเล่นนานกันมากที่สุด
นั่งไหวเลย
เล่นอยู่หลายรอบมาก จนเราต้องนั่งรอ 3 ชั่วโมงที่พาเด็กๆมาเล่นนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเด็กๆเขามีพลังกันเยอะมากเลย คอยดูนะคะ อันนี้แค่เบเบ เล่นได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นของเล่น และเราผู้ใหญ่ก็ต้องเล่นด้วย
เอามันไม่ลง
เห็นไหม อ่ะ ไปปั่นจักรยานกันเลยจ้า โซนนี้เล่นได้ทั้งข้อมือสีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะ เด็กๆก็ ปั่นกันตามสบายเลย เราก็ได้ยืนพัก แค่นั้นยังไม่พอนะคะ วันนี้ Harborland เขาก็มีกิจกรรมดีๆด้วย ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกเล่นอีมอซ่อนผ้ากัน เขามีรางวัลให้ด้วยนะ เป็นลูกโป่ง เป็นรูปนะคะ เด็กๆก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะ พอเสร็จกิจกรรม เด็กๆก็มาเล่นกันต่อ แล้วเราก็ขึ้นไประบายสีกัน
นี่แบบนั้นแบบไหนอะไร
น้องๆนะคะ ก็ไปเลือกตามรูปที่ตัวเองชอบ
บอกยัง
อันนี้เขามีพนักงานคอยบริการให้นะ
โอ้โห
พอเลือกเสร็จนะคะ เราก็เอาสีมา เด็กๆก็จัดการระบายสีกันเลย โซนนี้จะเป็นโซนพักเหนื่อยของเด็กๆกัน แล้วก็ได้ระบายสีด้วย พอระบายสีเสร็จพี่พอก็มาเล่นตัวต่อแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าโซนนี้พ่อชอบหรือว่าลูกชอบกันนะ นี่พี่พอก็ได้แล้ว เนี่ยพ่อชอบเห็นไหม และพี่พอนะคะ ก็ขอมาต่อเลโก้ยักษ์ จะต่อเป็นบ้าน แต่ทำไม่ได้ ก็เล่นได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเราไปดูผลงานระบายสีของเด็กๆกัน
เคยเห็นลูกเหมือนกันโด นี่ดูของพี่ฟาง
นี่ ข้าวฟ่างยังไม่เสร็จนะคะ
ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยของพี่ฟางเนี่ย
เด็กๆก็ขอไปเล่นลูกบอลกัน อันนี้ลูกบอลมีแค่ 2ลูกนะ
เอาพอนะพอนะพอ
แต่เด็กมี3คน ก็แย่งกันเล่นกันไปจ้า
พอใจไม่ดีพอใจนะเอ้ยฟัง
จริงๆ เครื่องเล่นที่ Harborland มีเยอะมากเลย แต่ว่าเราถ่ายไม่หมดนะ
เอาพอใจโยนพอใจโยนลูก
เพราะว่าเด็กมี4คนตากล้องมีคนเดียว
เอาพอใจโยนพอใจโยน
ถ่ายตามไม่ทันเลย
พอใจโยนพอแล้วน้อง
เด็กๆเริ่มอยากเล่นสไลเดอร์แล้ว นี่มีหลายแบบนะคะ พอจะเล่นกันก็เล่นพร้อมๆกัน ตากล้องก็ถ่ายไม่ทันเลยทีนี้
เฮ้ยดูพ่อดูพ่อดูพ่อพ่อลงมาเลยพ่อลงมาเลย
เอาที่ได้ละกัน อันนี้เป็นข้าวฟ่างกับกอย่า
อย่างที่ค่ะ
สนุกกันเลย
ดูดูดูพ่อนะ
Harborland เขากว้างมาก แล้วก็เครื่องเล่นก็เยอะมาก
เดี๋ยวลงวิดีโอให้นะ
เลือกเล่นกันแบบตามไม่ทัน เพราะที่นี่นะ เครื่องเล่นเขารองรับความชอบของเด็กๆทุกคนเลย เด็ก4คนนี้นะ ความชอบไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องเลือกไปถ่ายนะคะ ก็ได้มาเท่านี้ก็บุญแล้ว มาลองกันดูนะคะ ที่ Harborland Seaconbangkae พาเด็กๆมาเล่นด้วยกันนะ